อาจจะเป็นกลลวง อาจจะพลาดท่าได้
ตรงไหนอะ
ตั้งกองค่ายรองไว้ที่หน้าประตูเมืองนี่แหละ
มันจะดีเหรอพระองค์ท่านมารอหน้าเมืองเขาเนี่ย
ดี มีโอกาสเหมาะค่อยบุกขยี้เข้าไปหามัน
นั่งตามมา
ทหาร
เดี๋ยวก่อน
กลางเต็นท์กลางเต็นท์
สนธยาเป็นอะไรเนี่ย
ครับ
ฮะ
ก็คือมัน
ดูแปลกๆไปนะ
มันง่วงนอนนะพระเจ้าค่ะ
มีอะไรไม่ได้บอกหรือเปล่า
เปล่าเมื่อกลางวันมันไปเทศมา
อ๋อมันเหนื่อย
ใช่มันเหนื่อยมัน
เฮ้ย
เมื่อวันไปเทศมหาชาติมา กลางคืนน่ะเมื่อคืนวานเนี่ยเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ร้านโคจิ
นี่ เลยเหนื่อย
เหนื่อย
ก็ช่วยมันเสิร์ฟสิ
ก็เมื่อวานนะโอ้โหลำสารพัดสารเพ
แล้วนี่ใครเนี่ย
อ๋อเมื่อวานโดนเชือดคอนี่คนเนี้ย
ไม่ใช่
มึงเนี่ยสรรหานะ นี่ชะลอคงเป็นหญิงชาวแสนหวีแน่ นี่แม่นาง นี่มันกลางสนามรบ ไม่ใช่เวลามาร้องเล่นเต้นรำแบบนี้
ถามจริง
ไล่เข้าไป
ไล่ใครไปไม่เอาอ่ะ
ไล่ไปให้หมด
ไม่เอามันจะไม่ไล่อ่ะจะลงไปทำไมล่ะอยู่กองค่าย
ไอ้ยืด บอกให้ไล่ไป
ไม่ได้พวกท่านจะไปไหนพี่ค่ะ
จะไปดูหน้าหญิงแสนหวี
เอาเงี้ยเจอผู้หญิงจะไปดูหน้าเงี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวก็เกมอีก
เอา
จะดูซิว่าสวยสู้สุโขทัยได้ไหม
แค่ดูแค่ดู
แม่นาง
ใช่หลานอาเอ๋
รีบกลับไปซะเถิด
กูอยากตาย
จะเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าได้
ยอดกูอยากตายวะ
โอ้
บอกให้กลับไปไง
กูชักจะเศร้าๆพอๆกับมึงแล้ว
บอกให้กลับไป
แล้วก็แปลกนะเดินดูคนอื่นก่อนก่อนที่จะมาดูเมียตัวเอง
ยังอีก
อ้าว ก็ไปที่อื่นมาได้ทั่วแล้วจึงมาหยุดที่ผู้หญิงคนนี้
ปากดี นี่
มันแน่ ทำเป็นยิ้มแต่สายตาไม่เห็นจะยิ้มให้เลย
เหมือนมีเรื่องอะไรในใจ
เฮ้ยลำแล้วเราเฮ้ยมึงไปห้ามดินะ
ใครเนี่ย
อะ
ใครเนี่ย มาจากไหนเนี่ย
อ้าวไอ้หนูลำตามมือตามตีนแล้วลูก
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปห้ามก่อน พระองค์ทำอะไรพี่ค่ะ
นางท่าน เฮ้ยจะคุยกับเขาก่อน
ไม่ได้การศึกการสงบกูรบไม่ได้พระองค์ท่าน
ปล่อย บอกให้ปล่อยไง
ไม่ได้เดี๋ยวถ้าเกิดศัตรูมาล่ะ
แม่นาง ที่นี่อันตรายนะ แม่นางรีบออกไปก่อนได้ไหมเฮ้ย
เดี๋ยวเสด็จพ่อ
นั่นไงมันมาแล้ว
แต่ละหูแม่นาง
เฮ้ย
เฮ้ย
อันตรายหนีไปก่อนเร็ว
อยู่เฉย
กูอยากตายว่ะยอด
นี่เอาผ้าเอาไปผูกคอตายซะ
ไอ้พวก
เอ้า
จะได้
หมารอบกัด
เฮ้ย อย่าพูดมาก
อะไรเนี่ย
เสนาหู
เย
โดนจับ
่
ฮะ
เย่
อ้าว ไอ้ไอ้ยืด
อะไรอ่ะ
มามัดผู้เดียวกันทำไม
ก็ไอ้บอลเขามัดไม่เป็น
มันเป็นศัตรูมันไม่เป็น
เออ
เลยมัดให้มัน
ใช่
ไอ้โง่ มันมาจับตัวเรา
น้องมือโง่เชื่อแค่นี้แม่งยังมัดไม่เป็นเลยไอ้ควาย
ว่างไหมล่ะ
ทำไมอ่ะ
ออกมาให้กูด้วย
ไม่เป็นไร
โถเฮ้ยเขาจับตัวเนี่ย
ไม่ต้องพูดมากอยู่เฉย
ไอ้พวกชาวสุโขทัย
ใคร
ๆ
มึงหลงกลกูซะแล้วเว้ยไอ้หน้าโง่
เฮ้ย
โอ้ยกูจะหลงกลมึงได้ยังไงกูยังไม่ได้ซื้อกุมารทองมึงเลย
นี่ กูไม่ใช่พวกโชงู
ไอ้ลูก
หมายความว่ายังไงพูดแบบนี้
เสด็จพ่อ
ที่กูบอกก็พวกมึงหลงกลกู พวกมึงจำไว้เถอะว่า ว่าผู้หญิงคนนี้คือเวียงฟ้าเป็นลูกสาวกูเองเว้ยไอ้หน้าโง่
เสด็จพ่อ
ไอ้หน้าโง่
ทำดีมากลูก
เสด็จพ่อ
หลงกลหลอก
พี่อายเขาได้ยังไง มันไม่สมควรเกิดฉัน
<laughs> ข่าวนี้มึงตายแน่
โดนผู้หญิงหลอกอีกแล้ว
เจ้าหลอกข้าเหรอ
ไม่เคยจำเลย
เออ เออเออ เฮ้ย เป็นอะไร โถไม่ชักหลบไปแล้วล่ะยังโดนอีกเหรอเนี่ย ชั่วมาก ให้ร้อนลุ่ม กลุ่มในอก
ใจเย็น
ให้ร้อนลุ่มกลุ่มในอก
ฟังเราก่อนนะ
สุด
เดี๋ยว
เข้าใจผิดแล้ว
หยิบยก มาบรรยาย ไม่นึกเลยว่าคนดี
ใจเย็นพี่บิ๊ก
ไม่นึกเลยว่าคนดีนี่มาหลอกตัวพี่เอาเสียดายคำพูดของชาวแสนวีคำพูดของชาวแสนวี มันช่างไม่มีนี่ความหมาย
เฮ้ย อยู่เฉย
กูอยากตาย
เล่นของเย็นเหรอ
อยู่เฉย
อย่าเล่นแรง
มันเอา
เราขอบอกท่านแม่ทัพ
มันหลอกเรา
เราขอบอกท่านแม่ทัพ
จะหลอกข้า
ขอให้ทราบอย่าสงสัย เราไม่มีเจตนา
เขาหลอกเรา
เราไม่มีเจตนา เราเวียงฟ้าขออภัย
พี่
เพราะถูกบังคับ
อาจ
คู่แข่ง เพราะถูกบังคับคู่แข่ง
โอ้บังคับเหรอ
ถอดเสื้อมันเลย
เราจำเป็น
ถอดเสื้อมันเลย
ต้องทำไป
ถอดเสื้อมัน
กูพวกมึงไม่ได้เดี๋ยว
ฟังฉันก่อนนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ
เดี๋ยว
อ๋อ
แป๊บนึง
เข้าใจฉันหรือเปล่า
ถอดเสื้อมันโถ มันเชื่อด้วย
เธอไม่ต้อง มาแก้ตัว
มันเชื่อกู
เธอไม่ต้อง
กูหนาว
มาแก้ตัว เพราะเธอมันชั่วเกินชายไอ้ นี่
เฮ้ยอยู่เฉยดิวะ
โอ้ย อย่าเล่นแรงนะอย่าเล่นกันแบบเย็นๆสิจ้า
ทำไม
เดี๋ยวจะไม่สบายกันนะทุกคน
แหมห่วงเหลือเกิน
โอ้มึงก็ทิ้งกูไปเลยเนาะ ปล่อยกูยืนอยู่ตรงนี้เลยเนาะ
ขอรับรางวัลแป๊บหนึ่ง
มาด้วย
อ๋อ
ไม่น่าแก้เลย
ไม่น่าแก่
เสด็จพ่อ
นี่ดีนะที่กูอยู่กับมึงนะถ้ากูอยู่กับไอ้โดนะต้องแต่กูตายแน่เลย
มึงไม่ต้องกลัวกูหรอก
ทำไม
กูกำลังเศร้า
เออรับตังค์ก่อนจะได้หายเศร้า
เย็น
ฟังฉันก่อนนะ
ไม่ฟัง เจ้าหลอกข้า
ฉันไม่ได้ตั้งใจ
ขอบคุณครับ
ไอ้พวกหมาลอกกัน
อยู่เฉยๆด้วย
รอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ระวังตัวด้วยเพื่อน
อยู่เฉยๆ
ไปเลย
ไหนเรา
อย่าขยับ
ขอบคุณครับ
ยังไม่เจอเลย
มึงนี่ได้และเดินกลับเลยทิ้งกูเลย
<laughs> กูอยาก
แขนก็ผูกด้วยกันอยู่เนี่ย
กูอยากตายว่ะยอด
มันหลอกเรา มันหลอกเรา
นี่ก่อน
เอาแต่ฮาเอากันแต่ฮาเอาแต่ฮาเอากันแต่ฮามึงรู้ไหมว่า กูจะตาย
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ยืด
ตายไหมเนี่ย
อ้าว
ฟื้นแล้วโอ้ย
ลุกง่ายจัง
มาดิ
อยู่เฉย
ฉันไม่ได้แก้ตัวนะ
เฮ้ย
ฟังฉันก่อน
หลอกเรา
อายุเฉยๆอะดีแล้ว
เตือนดีๆแล้วไม่ฟัง
พี่ยา
เตือนดีๆแล้วไม่ฟัง
ระวัง
มันเสียวางเก็บวางไว้ มันถูกผู้หญิง
อ้อย
เขาหลอก มันถูกผู้หญิง เขาหลอก เขาจะบอก
ระวังระวัง
อธิบาย
ระวัง
องค์ราชบุตรเป็นเพื่อนเรา นี่องค์ราชบุตรเป็นเพื่อนเรา กูนี้เศร้ายังไม่หาย กูอยากตายว่ะ
อะไร
เฮ้ย
อย่าไปเล่นแรงนะจ๊ะ
เป็นไร อยู่เฉย
ทุกคนต้องใจเย็นๆกันหมดนะรู้ไหม
ทำไม
กูอยากตายอ่ะ
นี่มึงเจ็บกูก็เจ็บเราเป็นเพื่อนกันนะ
สมใจ
ระวังตัวสนธยา มานี่
แล้วร้อนรอดโดดทะลึ่ง
เฮ้ย ธยา
แล้วร้อนรอดโดดทะลึ่งเห็นหน้ามึง เบาใจ
ไม่ต้องไปร้องไม่ต้องไปลำไม่ต้องไปร้องไม่ต้องไปรำไม่ต้องไปพำกูไม่สบาย
เวียฟ้า
สั่งทหารเดินทางไป
เขาหลอกเรา
เฮ้ยอยู่ไหนกันน่ะ
ในเมือง
อย่าให้หลุดไปได้นะ
ไป
อย่าให้หลุดไปได้นะ
ไปบอกให้ไปไง
ติดตามรับชม